สวัสดีครับ ผมนครราชบุรีครับ วันนี้ผมมีพระมาอัปเดต ให้เพื่อนๆได้ชมเข้ามาใหม่นะครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินครับ วัดดอนยายหอมครับ รุ่นสุดท้ายครับ องค์นี้เป็นบล็อกนิยมนะครับ นิยมคือ สอขีดนะครับสอขีดตรงคำว่าสุดท้ายสอเสือจะมีหางยาวนะครับ แล้วก็ สอขีดแล้วก็ไหลขีดนะครับ บนไหล่เส้นตรงนี้ครับเห็นไหมครับ เล็กๆตรงนี้ครับสอขีดไหล่ขีดครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ รุ่นนี้จะสร้างหน้าเหมือนหลวงพ่อมากเลยครับนี่ไหมครับ ไหล่ขีดเห็นไหมครับ บนไหล่ตรงนี้ครับ จะมีเส้นขีดเล็กๆนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นบล็อกนิยมนะครับ มีบล็อกธรรมดาสอธรรมดาแล้วก็สอขีดแล้วก็สอขีด ไหล่ขีดเนี่ยครับ นี่ครับ เส้นสายนี่ครับ เขียนว่าหลวงพ่อเงินนี่ครับ ศีรษะ เห็นไหมครับโอ้โหความคมชัดนี่ครับ สวยมากครับ ซูมไปดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับพื้นเหรียญตรงนี้เห็นไหมครับ จะเส้นยาวๆตรงนี้ครับ จะคมชัดเหมือนครับ เหมือนมีดโกนนะครับ โกนไปกรีดครับ ถ้าแบบว่าเส้นทื่อๆไม่มีความคมชัด ก็มักจะไม่แท้นะครับ จะเป็นของเลียนแบบนี่ครับ นี่เส้นเห็นไหมครับ จะมีความคมชัดแข็งแหลมคมเลยครับ ต้องจดจำ กันให้แม่นนะครับ ของถอดมานี่ครับแล้วตรงนี้จะพิเศษมีหนังสือไหลเห็นไหมครับ หนังสือไหล คำว่านครปฐมเห็นไหมครับ ยืดยืดยืดมาถึงขอบนี้ เห็นไหมครับเรียก สอขีดไหลขีดหนังสือไหลครับ แล้วก็คำว่าสุดท้ายนี่ครับ เห็นไหมครับ จะมี เส้นบางๆนะครับ หางสอเสือจะไปยันกลางยันเห็นไหมครับ ยาวไปเลยครับเห็นไหมครับสอขีดครับ นะครับ และการเจาะหูเหรียญจะเป็นลักษณะนี้นะครับ รุ่นนี้ของเป่าเหรียญแบบค่อนข้างมากครับ มากดีทีเดียว มีหลายอย่างหลายตัวนี่ครับ นี่ครับ การเจาะหูเหรียญจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วขอบจะมีการแต่งตะไบจากการปิ้นของเหรียญนี่ครับ ซูมให้ดูขอบตัดนะครับโทษครับ นี่ครับ ขอบตัดเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับ ซูมให้ดูอีกข้างนะครับ นี่ครับ ตัดฉีกเห็นไหมครับ ตัดนิดนึงก็ฉีกออกเห็นไหมครับ ครับ ตรงนี้ครับ นี่แค่บริเวณหูเหรียญตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ จะมีรอยบ้างนี่ครับ เห็นไหมครับ บ้างหยับ ตรงนี้ครับ สองข้างเลย ข้างซ้ายข้างขวา นี่ครับ จดจำรอย ถ้าความพิมพ์ทรงไม่แม่นก็ต้องดูขอบตัดนะครับ สนใจติดต่อ ทักมาได้เลยนะครับ โทร 099-632-8915 ติดต่อทางไลน์ดีนคร RC ครับ NAKORNRC ครับ พระเพื่อนๆท่านใดพระต้องการขายนะครับต้องการเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับ ส่งภาพได้มาทางไลน์เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ ทาง YouTube นะครับนครราชบุรีครับผมมีคลิปวิดีโอ สวยๆนะครับ ภาพพระสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเป็นประจำครับ และฝากกดติดตามเพจ Facebook นะครับนครราชบุรีพระเครื่องครับมันจะมีภาพถ่ายภาพวิดีโอภาพนิ่ง ภาพสวยๆครับ ภาพพระเครื่องนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน เรื่อยๆครับ จะมีอัปเดตกันอยู่เป็นประจำครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ